เย
เย้้
วุ่นเรื่อง K-POP วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวงอะไรคะหนูนา
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวง ENHYPEN
เย้
ENHYPEN
เป็นการเรียนรู้ใหม่ของนัดกับพี่แก้มนะคะ
ใหม่อีกแล้วพี่
โอ้
คือพี่พี่รู้รู้จักวงแล้วก็รู้เรื่องรายการ Survivor บ้าง
อืม
แค่นั้น
อ่า
นิดหน่อยแต่แบบไม่ได้ตามเลย
นี่มาจาก Survivor
ใช่
ของค่ายเหมือนกันมั้งนะ เดี๋ยวให้หนูนาต้องลองขยายความอีกที
เออเออเออได้ได้
เพราะหนูก็แบบคือหนูไม่ได้ตามแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม
อืมเห็นนิดหน่อย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมทำความรู้จักกับหนุ่มๆค่ะ
ไปเลย
ไปค่ะ
ก็คือ ENHYPEN เนี่ยเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปภายใต้ค่าย Believe Lab
อือหือ
ที่อยู่ในเครือของ HYBE
โอเค
ใช่ คือมาจากรายการ Survival ชื่อว่ารายการ
ค่ะ
Island
อ่า
คือเขาจะคัดเอาผู้ชนะทั้งหมด เจ็ด คนแต่ว่าจะเอาโหวตจากผู้ชมทางบ้านเพียงแค่
อืม
หก คน และอีกหนึ่งคนเนี่ยมาจากโปรดิวเซอร์เลือก
อ๋อ โอ
โอ้
ใช่ หนึ่งคนที่โปรดิวเซอร์เลือกก็คือซอนอู
อ๋อ
ซอนอู
ใช
โอเค
่
ซอนอ
เดี๋ยวมาทำความ
ู
ซอนอู
รู้จักกับสมาชิกเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ได้จ้ะ
โอเคค่ะคน
นี่ค่ะ
โอ
แรก
้
จองวอนสัญชาติเกาหลี
อ
จองวอืน
ม
ใช่ ถึงแม้ว่าน้องจะอยู่ในเอ่อมักเน่ไลน์แต่ว่าด้วยทักษะความสามารถต่างๆทำให้น้องได้เป็น leader ด้วย
ใช่ปะพอพี่รู้สึกเหมือนเขาเป็นแบบไม่น่าจะเป็น
ใช่
lead ตอนแรกอะนะ หมายถึงว่าแบบดูหน้าเด็กๆดูคนเป็นน้องเล็กมากกว่าไหมอะ
อืม ใช่ใช่ศูนย์สี่เองค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่า
โหศูนย์สี่เองอะ
เหมือนเขาเรียกอะไรจะมีจองวอนกับพี่ฮีซึงที่คนเขาเสนอชื่อขึ้นมา และให้ทำเหมือนให้ทำแบบว่าคล้ายๆกับว่าใครที่จะเหมาะกับตำแหน่ง
อ๋อ
leader
leader มากสุด
แต่ว่าพี่พี่ฮีซึงเนี่ยเหมือนกับเขาแบบเขาอาจจะทำใน part ของ leader ไม่ดีเขาก็เลยให้จองวอนเป็น
อ
อ๋อ อันนี้คือ
ืม
ใช่
สมาชิกโหวตกันเองใช่ไหมคะ
ใช่
ไอ้ยา
อืมจองวันจองวัน
อายุน้อยแต่เป็น leader ค่ะ
ศูนย์สี่เอง
ใช่
สุดยอดอ่ะ
คนต่อมา
อ๋อดูเพลินอ่ะทุกคนดูเพลินกำลังมองรูป
คนต่อมาฮีซึง
อ๋อพี่ฮีซึงที่ชิง leader กัน
ใช่
เงินบอลกับฮีซึง
ใช่ค่ะ คนนี้เป็นพี่ใหญ่สัญชาติเกาหลีเหมือนกัน
โอเค
หล่อๆทั้งนั้นเลยอะ
อยู่ในตำแหน่งของ vocal
กำลังเรียกตัวเอง
ว้าว
เคยเป็นเด็กเด็กฝึกของ Big Hit มาด้วย ประมาณ สามถึงสี่ปีก่อนที่จะมาเข้ากับอ่าตัว
อ๋อ
Believe
ค่ะ
แล้วก็เคย train กับ T-Rex มาก่อน
อืม
ใช่ค่ะ ด้วยความที่ว่าทั้งร้องได้เต้นได้ก็เลยได้รับตำแหน่ง
อืม
center ของวง
ว้าว
อ๋อ center
อืม
เลิศคนต่อไป
leader center จองวอนฮีซึง
อ่า คนต่อมาเจ
เจ
แรปเหรอ
เจเนี่ยใช่เป็น
แดน
main dance แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเจเนี่ยเป็นคนเกาหลีลูกครึ่งอเมริกันด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเจแค่ไปเออเขาเรียกอะไร
อืม ไปเรียนเหรอ
เกิดที่นู่น
อ๋อ เกิดที่อเมริกา
ใช่ก็เลยได้สัญชาติตรงนั้นกลับมาด้วย
อ๋อ โอเ
อื
อืม
ค
มจองวอน
เจเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของ main dance
ค่ะ
แล้วก็เคยเป็นเด็กฝึกค่าย เอส เอ็ม มาก่อนด้วย
ว้าว แปลว่าคนนี้
ใช่
ไม่ธรรมดา
ต้องมีเสน่ห์อ่า
อืมเจเนี่ยเคยเอ่อเป็นเด็กฝึกได้ประมาณสองปีก่อนเข้าร่วมรายการ
ค่ะ
แล้วก็นอกจาก เต้นแล้วเนี่ยเจก็ยังแรปได้ด้วย
ว้าวว้าวว้าว
พี่ว่าแล้วส่งต้องอย่างนี้
ทรงดูแรปใช่ไหมทรงดูแรป
อื มคนต่อมาเจค
คนต่อมาเจค
เจคก็เป็นคนเกาหลีเหมือนกันแต่ว่าสัญชาติก็จะได้ได้สัญชาติออสเตรเลียมาด้วย
ลูก
อ๋อ
ใช่
ครึ่งลูกครึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของแรปเปอร์
ว้าว
คนนี้จะฝึกได้ประมาณเก้าเดือนก่อนเข้าเข้ารายการ
โอ
อื้ ม
ใช่คือด้วยทักษะความสามารถอะไรหลายหลายๆอย่างที่ทำให้เจคเนี่ยพิสูจน์แล้วก็เข้าเป็นเจ็ดคนสุดท้าย
อืม อืม
อ๋อ
คนต่อมา
คนต่อไป
ซองฮุน
ซองฮุน
ตองอืม
ใช่ คนนี้เป็น main dance ฝึกได้ประมาณสองปีเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในเพลงฮิปฮอปมาก
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ซองฮุนเคยเป็นอดีตนักสเก็ตกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อืม
ด้วย
โอ้
โอ้ my god
ใช่ แล้วก็ซองฮุนนี่เคยเป็น เอ็ม ซี ของ Music Bank ด้วย
อ่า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 
ใช่ของรายการเกาหลี
ที่คู่กับน้องวอนยองปะ
อันนี้หนูไม่แน่ใจเรื่องแบบว่า detail
ใช่ไหมแต่พี่เห็นจะมีคนหนึ่งอ่ะหล่อๆ
มากความสามารถจังเลยค่ะ
อืม อาจจะเป็นคนน่าจะเป็นคนนี้ถ้ายังไงก็เม้นต์มาได้นะคะ
มันบอกได้ค่ะทุกคนอืม
เออเออ
โอเค คนคนต่อมา
อ๋อยังไม่หมดค่ะ
คนต่อมาซอนอู
นี่ที่
ซอนอู
ที่โปรดิวเลือก
ใช่ คนนี้ที่โปรดิวเซอร์เลือก คนนี้
อ๋ออุ้ยพี่แก้มความจำดีว่ะ
อื
อืมง่วงๆ
ม
ซอนอูโปรดิว
อยู่ก็จำได้
<laughs> โปรดิวเนี่ย
อยู่ในตำแหน่งของ vocal
โอ
แล้วก็เป็นเด็กฝึกได้ประมาณสิบเดือนก่อนเข้ารายการเหมือนกัน
้ โอ้
อืม
ด้วยเอ่อด้วยรอยยิ้มแล้วก็ด้วยแบบว่าความสดใสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปรียบซอนอูเหมือนเป็นพระอาทิตย์
ค่ะ อื
อืมเป็นความสดใสของวง
ม อืม
ใช่ค่ะ คนต่อมา
คนต่อมาค่ะ
คนต่อมาเป็นนิกกี้
นิกกี้
นิกกี้เนี่ยจะอยู่ในสัญชาติญี่ปุ่นเป็นน้องเล็ก
อ๋อนิกกี้ญี่ปุ่น
ใช่ น้องเป็นอยู่ในตำแหน่งของ main dance แต่ว่าฝึกได้ประมาณแค่แปดเดือนก่อนเข้าร่วมรายการเหมือนกัน
อ๋อ
นิกกี้เนี่ยเป็นคนที่จำท่าได้เร็วมากๆ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบว่าด้วย look ที่ไม่กลัวอะไรเลย ด้วยแบบ look ไฟไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสามารถในด้านของการแรปด้วย
อืม
แล้วก็ทำให้นิกกี้
อืม
อืม
เนี่ยได้คะแนนโหวตจากแฟนๆนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
โอ้
ใช่ค่ะ
ว้าวคืออันนี้ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
ที่จะบอกว่าดูมาเจ็ดคนเนาะสมาชิกหล่อทุกคนเลย
อืม
ใช่
ใช่ไหมพี่แก้ม
ใช่
หล่อทุกคน <laughs> แล้วแบบว่า
อืม หล่อจนพี่นี่แบบ
ฟังหนูนาเล่าความสามารถมาถึงเขาจะมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกาหลีเขาจะมีตำแหน่งของเขาอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกคนก็ดูแบบทำได้หลายตำแหน่งอะอยู่ได้หลาย
ใช่ อืม
เออเออใช่
ตำแหน่งอะเนาะเออก็น่าสนใจถือว่าน่าสนใจแต่คราวเนี้ยพอเราดูเป็นรูปอะแต่เราต้องไปดูเป็นภาพก่อนไง
อ่าจำได้
เราถึงจะจำกันได้เนาะ
อืม
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่พี่น่าจะพอจำได้บางคนแต่บางพี่ว่ายังมีบางคนที่พี่อาจจะ
พี่จำไม่ได้
สับสนหนูเองหนู
สับสน
อืม
ก็สับสนเหมือนกัน
เนาะ
โอเค
แบบคนถึงสองคนประมาณนี้
ใช่ไหมไปงั้นเราจะไปเริ่มดูกันเลยนะคะใช่ไหม
ได้ ใช่ใช่
ค่ะ
หรือหนูน่าจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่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 ละ
ไม่ไม่แฟนแฟนคลับชื่อด้อมว่าอะไรนะ
อันแรก อ๋อชื่อแฟนคลับก็คือชื่อเอ็นจีน
เออ
เอ็นจีน
เอ็นจีน
ใช่
เอ็นจีนเหรอ
จีนก็คือเหมือนแบบคล้ายๆกับ ดี เอ็น เอ
อ๋อจีนเหมือนภาษาไทยก็แบบเรียกบางคน
ใช่ใช่ จีน
เอ็น
เรียกยีนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เอ็น
ENGENE
ใช่ใช่ใช่ เอ็น จี เขาก็จะเรียก เอ็น จี เอ็น จี
โอเค วันนี้เราก็จะมาเป็น ENGENE
เอ็นจี
เออ
กันนะคะทุกคน โดยเราจะเริ่มที่อะไรดีคะหนูนา
เพลงเดบิวต์เลย
โอเค
เออ
Given Taken
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วเราค่อยมาว่ากันจ้ะ
อันนี้ตาสว่างแล้วค่ะทุกคน ไปไปกำเดาไล่เลย
เอ่อในหลายๆ เอ็ม วี คือของ เอ็น จี เนี่ยเขาจะ N ไม่ใช่ เอ็น จี ENHYPEN เนี่ยเขาจะมีเหมือนเนื้อเรื่องที่ต่อกันด้วย
อ๋อเฮ้ยอันนี้เลิศ
โอ้พี่หลับไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องลืมตาตลอดแล้ว
คอนเซปต์เขาดีนะ
คนนี้พี่ฮีซึง ฮีซึง คนนี้ซอนอู
อืมพี่ต้องจำ
นี่ซอนอู
ซอนอู
สดใสสดใส
พระอาทิตย์เหรอ
ใช่
ซอนอู
อันนี้เจ
เจ
เจ
เจ ซองฮุน
อุ้ยพี่พี่นะทำจำเก่งอ่ะ
นัท นัทเก่งมากเลย
หนูยัง งงอยู่
พี่จำไม่ได้เลย หน้าอะไรคล้ายกันเนี่ย โอ้ ใครอะ
จำไว้ว่าซองฮุนจะมีเหมือนตรงเนี้ยตรง
อ่า
เรียกอะไรอ่ะ
ไฟแมลงวันขี้แมลงวัน
เออไฟขี้แมลงวันหรือ
ไฟ
ขี้แมลงวันบ้างขี้แมลงวัน
อ๋อที่ เนี่ยจำไม่ได้เลยอะ
อุ้ย คนเมื่อกี้พี่ฮีซึง
พูดพูดไปไหนนะ
นะ <laughs> อันนี้อาจจะยัง เอ็ม วี แรกไง
เจเจผมทองคือเจ
อืมพี่เอลเจแล้วค่ะ
เนี่ยคนนี้ใครนะจองวอนใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่เออ
โอเคหนูต้องจำจองวอนกับซอนอูให้ให้ได้ก่อน
ใครอ่ะ
นิกกี้นิกกี้
นิกกี้นิกกี้นิกกี้น่าจะจำง่ายนะสำหรับพี่พี่
เออนิกกี้อ่ะ
เจคเจ
เจคเจค อุ้ย
ชอบอะ
ซอนอูกับ
ฮีซึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
คนนี้ใครนะ
คนนี้ใครนะ
วอนยองเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยนัท
ไม่ใช่วอนยอง
ขอโทษจองวอน
จองวอน
โอ้ยฉันปวดหัวจังเลยอะพอทำความรู้จักใหม่แล้วแบบ เอ็ม วี ดูลึกลับดิ
อืม
อันนี้เชื่อม
Given Taken อุ้ย
อืม
อุ้ย
เขาดูน่ากลัวน่ากลัวยังไง
เออหนูว่ามัน ลึกลับอะเนาะ
อืม
ดูผีผีปะ
ใช่ โอ้โห อุ้ย
นั่นไง
อารมณ์ เหมือนแวมไพร์
แวมไพร์เหรอ คนนี้ใครนะ
คนนี้ซอนอู
โอ้ยทำไมซอนอูกับน้อง จองวอนจำยากจังเลยอ่ะ ซอนอู
คนที่ใครอ่ะ
คน
ซอนอูคนเนี้ย
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ซอนอู
วอนยอเออไม่ใช่
คนนี้ ไม่ใช่
ใคร
จองวอน
จองวอน
จองวอนลูก
อุ้ย
แวมไพร์แวมไพร์เขาเป็นแวมไพร์ อย่ามีอะไรโผล่มานะ
เออ
ไม่นะ
เฮ้ยคือทุกคนเป็นธรรมเนียมของเรานะแบบว่าปกติอะไม่ว่าเรา react K-pop หรือ T-pop
อืม
วงไหนก็ตามอะเราจะเลือกคนที่โดดเด่นที่สุดใน เอ็ม วี นั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นปกติมากเวลาเราดู เอ็ม วี แบบเดบิวต์เนาะจะเป็นประมาณนี้แหละคือเราจะแบบพยายามจำพยายามจำชื่อให้ได้ก่อนนะคะทุกคน่เพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวเรามาเลือกคนที่โดดเด่นที่สุดโดดเด่นในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นคนที่ทำให้เราจำได้หรือเราชอบอะไรในตัวเขาอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยว
ใช อืม
<laughs> คิดก่อนโอเคหนึ่ง สองสามซอง
เจ
จอง
ฮุน
ค
วอน
จองวอนเจ
เจ
ค
เอาเจคเหรอเจคซองฮุนมี
เจคเจ ค
อืม
ป่ะคนชื่อซองฮุน
ซองฮุน หนูก็มือใหม่อ่ะ
ซอนซอน
ซองฮุนมีมีซองฮุนมี
ซองฮุ นซองฮุนมี
ซองเหรอ
ซอง
ซอง
มีซองฮุนกับซอนอู
เอ้ย
ใช่ไหมหนูนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ที่เรียกใครอะ
พี่แก้มมาชอบทำหนูเขว
พี่แก้มเลือกใครนะคะ
จองวอน
ไม่ใช่อ๋อพี่แก้มเลือกจองวอนถูกแล้ว
เออจองวอนใช่
อ่าจำได้คนเดียวนี่แหละเพราะว่าคนสุดท้ายที่มีเขี้ยวออกมา
ไม่ตอนแรกหนูนึกว่าพี่แก้มจะเลือกใครรู้ป่ะไม่เจก็เจคเพราะจำชื่อง่าย
ไม่จองวอนสุดท้ายไง
อ๋
อืม
ไม่แล้วพี่เห็นเขาออกมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะเขาหน้าตาจะออกแบบมีความเหมือนแบบว่าเงียบๆอะดูน่ารักน่ารัก
อ อืม
อ่
เออเออดูน่ารัก
หน่อยๆอะ ใช่ไหม
า
ใช่
อืมใช่
หนูไม่เพราะหนูอะจำสับสนเพราะหนูรู้สึกว่าจองวอน
กับซอน
เจ็บ
เออ
อู
ซองซองซอนอูอะดูน่ารักแล้ว
ซอนอู
น่ารักเออ
หนูรู้สึกว่าเขามีความแบบคล้ายกันคือเราติ่ง
เออ
อืม
มือใหม่นะทุกคนเราก็จะมองว่าเขาคล้ายกันในมุมเราอะนะหนูก็มองว่าเขาคล้ายกันเนี่ยก็เลยสับสน
อืม
อ่
พี่เลยพี่ก็เลยเลือก
เออ
า
จองวอนค่ะ
อ๋อ
คนต่อไปค่ะ
หนูเลือกเป็นเจคเพราะว่ามันมี part หนึ่งที่หล่อมาก
เจค อืมพี่ว่าหลาย
อืม
part เหมือนกันนะ
ใช่ที่แบบโอ้โหต้องคนนี้แหละต้องเจค
อืม ใช่ไหมส่วนพี่ก็เหมือนหนูนาเลยพี่เลือกซองฮุนเพราะว่ามีหลาย part ที่พี่รู้สึกว่าเขาหล่อมาก
อืม
อ
เลยอ่ะ
อื
ืม
ม
เขาหล่อแบบหล่อมากแล้วพี่ก็จำเขาได้ตลอดแต่ที่จริงก็แอบสับสนกับพี่ฮีซึงใช่ไหม
อ่า
พวกเราก็เรียกเขาพี่หมดเลยเนาะ
อืม
อืม
อืมไม่เป็นไร
แล้วพี่โตสุดคือศูนย์หนึ่ง
เออ
<laughs>
แต่เราเรียกอะไรคะพี่
พี่
เออนั่นแหละก็แอบสับสนนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายเราก็แพ้ความหล่อทุกคนเลย
อืม
จริง ก็จริงค่ะ
ทำไงดีอะ
ชิงชิงช่าง
เนาะ โอเคเพลงล่ะทุกคนเพลง
ชิวแบบไม่ชิวชิวแต่ว่าเนื้อเหมือนเขาเรียกอะไร
เออมันชิว มันดูไม่เราเราอะสังเกตมิวสิกวิดีโอเราสังเกตภาพ
ลึกลับปะลึกลับ อืม
เออ
เออมันดูแบบเหมือนแบบมันมีความน่ากลัวมีความ
อืม
อืมลึกลับ
ลึกลับ
อืม
มีความแบบเออให้ค้นหาไม่รู้อะไรกัน
อืม
อืม
อะตุ๊กตาก็นอนอยู่นั่งอยู่ในห้องสองคนถือตุ๊กตาอะไร
อืม
เออ
อย่างเงี้ย
แต่ตอนจบก็มีแบบเขี้ยวแวมไพร์
ใช
เออเที่ยวแวมไพร์
อะเนาะ
่
มาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ได้คิดว่า เอ็ม วี ต่อไปคือเขาจะดำเนินเรื่องออกไปยังไง
อ๋อเออเพราะ เพราะหนูนาบอกว่าเขาจะมีความแบบสอดคล้องไปแต่ละ เอ็ม วี ด้วยนะ
อืม
อืม
อืมก็น่าสนใจดี
ใช่ใช่
ใช่
โอเคค่ะทุกคนงั้นเราจะไปกันที่เพลงที่สอง
ไปดูดิ เพลงที่สองเป็นไง
เพลงที่สองคือเพลงอะไรเอ่ย
เพลงที่สองคือเพลง Dunk Days
ทำไมชื่อน่ากลัวอีกแล้วอ่ะเดทเดทตายปะ
เด็กตายไหม
อ๋อไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ Days ตาย
เอาแล้วนะ
ไป นี่นี่ไงมาวะ
พี่ฮีซึงอูคนนู้นเจค
ฮีซึง
เจ๊กเหรอ
เจคพี่ฮีซึงแล้วก็
กับ กับจอง
พี่ซึง
จองวอน
วอน
จองวอนใช่จองวอนพี่เฉินจำได้อยู่เมื่อกี้
อันนี้เราอันนี้เรา
เอา
อืม
พี่
<laughs> แย่งกัน
ถ้าเกิดถูกลวงไปฆ่าทำไงอะ
อืม
Invent Your
ห้า
เห็นบอกว่าสองคนนี้คือคนที่อุ๊ย
อุ้ยไม่มีหัว หล่อจังอะ
ชื่ออะไร
คนเมื่อกี้เจ
เจเจ
เนี่ยคนที่จมูกนี่นี่คนที่จมูก
คนนี้ฮีพี่ฮีซึงฮีซึง
จมูกโด่งๆใช่ไหม
ใช่ ฮีซึงพี่ฮีซึง ฮีซึงหอ
เอ็มวี
นิ
เปิดมาอย่างนี้คือหนูแล้วแหละ ซองฮุนซองฮุนอ๋อไม่ใช่
นิกิ
คนนี้ซอนอู
ซอนอู
เอา ซอนอู
อุ้ยอุ้ย
เพลงเนี้ยต้องสไตล์หนูหน่อย ต้องแดนซ์
อ่า เจ คนนี้ซอนอู
ซอนอู
พี่น่าดูอยู่หนูนะเอาจริง
นิกกี้
คนนี้ใครนะ
ๆชาอะไรนะ
ซอนอู
ซอนอู
ซอนอูพี่เล่นได้ละ
อุ้ยเลือด
เออ
น่าจะเป็นปาร์ตี้เลือดนะ
คนนี้เจ๊ก
คนนี้เจ ค
เจ๊ก
เจค อุ้ย
คนนี้ฮีเออ
ฮีซึง
ฮีซึง
ซอนอู
ดูเป็นตืดแบบหลอนๆน่ะ
อืม
เออ
เหมือนแบบจะหลอกเขาไปค่ะ
จริง
<laughs> ความจินตนาการของพี่อะ
นี่นี่คนนี้
คนนี้ซอนอู
ซอนอูซอนอูก็ดูเท่จังเลยอะ
อุ้ย
มาแล้วนั่นไง
เหมือน feel แบบบูชาบูชาเลย
โอ้โอ้อะไรอย่างนั้นเลยอะ
โอ้ อืม
เขาบูชาเลือดดื่มเลือดกันเปล่า
ที่เป็นแวมไพร์หรือเปล่าแบบ อุ้ย
เลือดหยด อุ้ย
โอ้ my god
อุ้ยเต็มเลยอะแนนโนะแนนโนะ
อืม น่ากลัวมาก
คอนเซปต์ ENHYPEN นี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ
อู้
นี่น้ำเลือดแล้วแหละ ฝนตกลงมาเป็นเลือดเลย
โอ้โห
โอ้
เห็นเลือดเมื่อกี้ปะกับมืออะ
อืม
อย่าเลียนะ
อ้าว
เฮ้ยกลัวดูซีรีส์มาเยอะไงโทษ
อะไรนะคะ
อืม
ทีเลย
ซออุน
ไม่ใช่
ซองฮุนใช่หรือเปล่า
ซอน หรือซึงฮุน
ไม่มี
อ๋อไม่มีซอ
ไม่มีซึงฮุน
จมูก
โอ้ยหนูปวดหัวแล้วแล้วชื่อเขาใกล้เคียงกันด้วย
จมูกโด่งชื่ออะไรที่น้ำเลือดเมื่อกี้
ซึง
ฮีซึง
เออ
ฉันเครียด
โอ้
เชื่อว่าเป็นวงแรกที่เราจำชื่อได้ยากที่สุด
ยากมากนะ
จริง
คือหนูจำหน้าได้นะแต่ว่าชื่อหนูเริ่มจำไม่ได้เฉยเลยเนี่ยเพราะว่าชื่อเขาอะใกล้เคียงกัน
มันซอโซ่มันฮอนกฮูกมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่พี่แก้มใช่ค่ะ โอเคพร้อมนะทุกคนคนที่โดดเด่นที่สุดใน เอ็ม วี นะคะจะเลือกใครนะลืมโอเคชื่อผิดไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยอ่านนะเราขอโทษด้วยนะโอเคหนึ่งสองสามซอนอู
เออ ซอนอู
อ้าว
เฮ้ย
พยายามฉันจะพูดชื่อถูกไหมวะ
ถูกถูกพูดถูกหมด
ถูกถูกถูก
พูดถูกหมด ที่ดีใจด้วยหนึ่งคือเอ้าเลือกตรงกันดีใจสองฉันเลือกชื่อ
เออ
ชื่อ
ถูก
เออ
ถูกเออ
เลือกชื่อถูกค่ะ ซอนอูคือบอกเลยว่าโดดเด่นมาก
จริงจริงจริง
เด่นจริง
เนาะคือตอนแรกบอกไปในคลิปที่แล้วว่าหนูมองเขาน่ารักหนูเปลี่ยน
อืม
อืมเท
แล้วเขาหล่อ่ค่ะเขาหล่อ
อืม หล่อเลย
เท่นะ
อืม
เนาะอืม
หล่อเท่มากคือแบบโหแล้วพอมาผมแบบบอลทอง
จริง
บันทอง
อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออ
หล่อมาก
เหมาะมาก
หล่อจริงหล่อจริง
แล้วตอนที่แบบถือแก้วมา
นั่นแหละพี่ชอบตอนนั้นแหละ
อืม อ่า
อืม
โอเค ชัดเจนชัดเจนมาก
ชัดเจนมาก
ชัดเจนมาก
ซึ่งเพลงก็เพราะ
เนาะ
เท
อืม
เทอะไรสักอย่าง
อ่า
เออ
เทเท
ขยับจังหวะขึ้นมา
เนาะ อืม
ฟังพี่แก้มร้องแล้วค่ะ
ไม่อาจจะเพี้ยนไปมาก
ใช่ใช่แต่มันมีจังหวะให้เราได้มา
เออจังหวะที่ตืดตืดตืด
เออ
เออ
อืม
หน่อย
ให้เราได้เต้นแบบเขาหน่อยอะไร
ใช
อื
อย่างเงี้ย
่
ม
ร้องไงนะพี่แก้ม
เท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 
เต้
เทเท
ได้นะ
เออ
โอเค
เพลงต่อไปจะตืดอีกไหมมาดูกันดิ
โอเค เพลงต่อไปค่ะหนูนาหนูนา
เพลงต่อไปก็คือเพลง
อืม
Fever
โอ้ชื่อชื่อจำง่าย
Fever
Fever
เพลงนี้จะเป็นแนวเพลงแบบว่าคลั่งรัก
อ๋อ
แต่ว่าคลั่งรักแบบคลั่งรักจนไข้อะ Fever แปลว่าไข้อะไรอย่าง
อ๋อ
อื
งี้
ม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนไปจ้า
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ซอนอู
จองวอน
อันนี้จองวอน
เฮ้ยจำได้
จองวอน
อืมพี่จำได้ พี่ได้สองคนแล้ว
ฮีซึง
ฮีซึง
ฮีซึน
นิกกี้ เจ
เจ
เจค
เจ
อุ้ย
อุ๊ย
เหมือน feel แบบกำลังหนีเลยคนนี้
คนนี้ชื่อ
อืม
ฮีซึง
เออฮีซึน
ซึงซึง
ซึง
ฮีซึน เลยดูดิฮอลูกคู่ซอโซ่นั้นนะ
เหมือนเราดูหนังเหมือนกันเนาะ
อืม
ตาม ENHYPEN นี่เหมือนดูหนังเลยอะ
อืม ฮีซึน
ฮีซึง
ซออึงงอซึง
งงงู
อ๋อเมื่อกี้พี่พูดถูกไหมเนี่ยฮีซึง
หนูได้ยินซึนเหมือนกัน
เออเออหนูก็ได้ยินซึน
ครั้งแรกอะพี่พูดฮีซึง
อ่า
ทุกคนบอกซึน ฮีซึง
ไม่ใช่
เออเจ๊ก
อ๋อเจ
ไม่ใช่
มัน
เจคเจคเจค
อ๋อเจ๊เจ๊เจ๊ โอ้
นิกกี้
นิกกี้อืม
เสื้อสีส้มคือใคร
นิกกี้
นิกกี้พี่จะพูดนิกกี้
จองวอน
จองวอน
น่าจะจองวอน
จองวอนนะนะเสื้อสีส้มนิ่ง
นี่ใครอะ
ฮีซึง
ฮีซึง
เหรอ
อืม
เจ
นิกกี้
นิกกี้
เริ่มจำได้แล้วพี่ เพราะคนบอกคนเมื่อกี้
ฮีซึง ซอนอู
ซอนอู
ซอนอูผมสีนี้คือได้เลยเนาะ
ซอนอู เข้าเลยนะ
นิกกี้
ใช่
อืม ฮีซึง
อุ้ย
อืมหัวใจ
หัวใจเต้น แล้วมีอะไรอยู่ใน
เหมือนมีอะไรรัดเลย
อืม จองวอน
ใช่
โอ้
เจ
เจ
ซอนอู
ซอนอู ซอน เจ
ฮีซึง
อ๋อฮีซึง
<laughs> แล้วหน้าเขาคล้ายกันเรื่อยๆทำไมยิ่งดูหน้ายิ่งคล้ายกันเรื่อยๆอ่ะ
จำเออ
จองวอน
โอ้โห่
ใช
เราจะเลือกใครอ่ะเนี่ยฉัน
ยากจังเลยทุกคนทำไมยิ่งดูหน้าน้องๆยิ่งคล้ายกันเลยเลย
ใช่หน้าคล้ายชื่อมาคล้ายคล้ายกันอีกพยัญชนะ
โอ้ย เอาเลยนะคะเลือกคนที่ ดีที่สุดโดดเด่นที่สุดใน เอ็ม วี นี้สำหรับเรานะคะ
อืม
อืม
หนึ่งสองสามยิ่งดูหน้าน้องๆยิ่งคล้ายกันเลยเลย
ใช่หน้าคล้ายชื่อมาคล้ายคล้ายกันอีก
ย้ายถึงตาเองเราพูดหล่อนะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์พี่ไม่ทันอ่ะ
โอเค ตื่นเต้นกับ เอ็ม วี เขา
อ่า
อื ม จ้าสรุปเพราะความหล่อ โอ
โอ้
้
มีหลายคนเลยอ่ะเดี๋ยวลองให้ฟังอีกแล้วต้องลองให้ฟังอีกแล้วโอปป้า
อ่า
เออ
โอปป้า